มาชมข้าวคำโตครับเคลียร์กองดินดูครับโอ้โห อุ้มทีละ2คิวแน่ๆครับ โอ้โหอันนี้ฮะ พละกำลังเหลือๆครับเจ้า xcmg 215c ครับนี่ฮะเคลียร์กองดินพริบตาเดียวครับ ผิดลิบลับกับเจ้าคูปต้า U55 เลยครับเนาะเราพูดถึงไม่ได้ว่านั้นนะฮะโอ้โห ดึงดินแต่ละครั้งครับ หายแวบเลยครับกองดินมาใหญ่ๆตรงนี้ครับ ดึงอย่างนี้สบายมากๆครับไม่ต้องใช้ พละกำลังขุดเจาะครับใช้ในการตักยกดินขึ้นไปครับ เรามีปีกที่กว้างด้วย โอ้ สบายมากครับต้องพอเนาะเคลียร์กองดินแป๊บเดียว นี่ครับแค่ดินชั้นบนยังมหาศาลเลยครับ ยังเหลือชั้นล่างครับ4.50 เมตรครับ ช่วงนี้ก็จะทอยเคลียร์ริ่งก่อน เพื่อที่จะทำรางการลงชั้นล่างครับ ก็เลยให้เพื่อนๆมาชม หรือ FC เราเข้ามาชมก่อนครับว่าการเคลียร์ริ่งของเจ้า xcmg จะทรงพลังขนาดไหนฮะ ดูขุดเจาะที่ฝีมือแล้ว ต้องมาดูการเคลียร์ริ่งด้วยครับเนาะ ขุดเองเคลียร์ริ่งเองครับ ทีมงานพวกเราครับ จริงๆถ้ามี2คันก็เร็วครับแต่เราไม่มีเนาะ เรามีก็พูดแล้วครับจริงๆถ้ามีเราเอามาเคลียร์ ช่วยกันวันนี้ก็จบครับบ่อนั้นไม่ต้องไปสัมผัสเลย ให้ ถ้ามี2คันครับบ่อนั้นก็คือมีรถเคลียร์ริ่งก็คือจบครับเขาก็ดึงดินของเขาไปต่างหากครับนะฮะ ดึงดินเคลียร์คันบ่อก็จบครับแต่ว่า พวกเรา มีคันเดียวครับเนาะขุดแล้วก็ต้องมาเคลียร์อีก โอ้อากาศครับเนาะ แต่รถไม่มีแอร์เนี่ยครับโหสงสารลุงน้องครับเนาะ สุดๆไปเลยครับผม คนถ่ายคลิปก็สุดๆเหมือนกันครับ เหงื่อไหลไคลย้อยครับ ไหลตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างครับ มาดูว่าทีมงานจะเอายังไงฮะเนาะ โอ้ ตักกำลังตักนี่ฮะ อลังการครับผมดูฮะดูตรงนี้ฮะ โอ้โห งานหนูหมูครับถ้าเคลียร์ริ่งนี้สบายๆครับเจ้าคำโตครับ ตักแต่ละคำเนี่ย ตักใส่6 ล้อเนี่ย3 คำนี่ อยู่เลยครับถ้าตักแบบนี้เนาะ ดินที่ขุดลงมาแล้วมันไม่มีความหนืดหรือว่าต้องขุดเจาะอะไรที่มากครับเนาะ มันดินเป็นดินที่ เหมือนกับว่า มันไม่แน่นแล้วครับเนาะมันก็จะเป็นเหมือนกับขยายตัว นะฮะ แป๊บเดียวครับทลายกองดินตรงนี้ ราบเป็นหน้ากลองครับ โดยคำเจ้าคำโตครับโอ้โห นี่ดูสิครับ หนึ่งกึบครับ ให้ดูกันหลายๆคลิปครับมาแล้วก็ถ่ายเยอะครับ ให้เห็นหลายๆมุมให้หลายบรรยากาศครับ ก็การเคลียร์กองดินออก เคลียร์ดินออกให้ห่างจากบ่อจะเป็นผลดีของเราในการขุดเจาะครั้งที่2ครับเพราะว่าเราลงไปแล้วมันวิ่งขึ้นดูมันเสียเวลาเนาะ เคลียร์ให้จบทีเดียวเลยครับผม การเคลียร์ให้จบทีเดียวก็เป็นผลดีกับการทำงานของเราครับ ขุดโคกหนองนาต้องมีทั้งทักษะ มีทั้งความใจเย็นเนาะ อ่านเกมให้ออกครับ ทำไปปวดหัวไปครับกับโคกหนองนาโมเดล ไม่มีหจก.ไหนอยากทำนะครับ แต่ถ้าเป็นงานเอกชนเงินมันจะดีครับผมเนาะ ขุด3 ไร่ 4 ไร่นี่200,000ได้อย่างสบายครับเนาะ บางที2 ไร่เขาได้ตั้ง 90,000 เนี่ยเนาะ เนี่ยมีหลายอย่างครับที่น่าทำ รูปแบบบ่อก็เล็กๆครับ ถ้างานเอกชนก็จะดูดีครับจะได้กำไรเยอะครับแต่ว่างานหลวงเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ แบบก็ยังเป๊ะครับเนาะ แบบเป๊ะด้วยแล้วก็ ยากครับ ทำงานก็เบิกตังค์ช้าครับผม ทำปีหนึ่งเบิกอีกปีหนึ่งครับ ไม่เหมือนงานเอกชนครับโอนจ่ายล่วงหน้าไปเลย โรงงานจ่ายละครึ่งหนึ่งครับ ขอค่าน้ำมันได้ครับเบิกก่อนล่วงหน้าครับนี่ฮะต่างกันครับผม ถึงว่าครับไม่มีใครอยากขุดงาน หลวงครับงานราชงานหลวงเป็นอย่างนี้ฮะงานหลวงก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแต่ส่วนมากครับ แต่พูดไปก็ทำครับพูดไปเฉยๆครับ เล่าสู่กันฟังครับที่ว่าไม่ค่อยใครอยากขุดก็เพราะอย่างนี้แหละฮะ ทำงานลำบากไม่พอครับเงินยากอีกเงินช้าครับเนาะ ผู้ประกอบการก็ไม่ใช่คนรวยเนาะผู้ประกอบการที่เขารวยจริงๆเขาไม่มาทำครับผู้ประกอบการที่เขามีรถเยอะๆอย่างมีรถพ่วงรถ10 ล้อที่เขามีเงินแล้วเขาจะไม่มาทำงานยุ่งๆอย่างนี้ฮะ งานโคกหนองนายุ้มยิ้มครับเป็นงานของพัฒนาชุมชนนี่ยุ้มยิ้มทำไปก็ไม่พอได้กำไรอะไรมากมายเนาะ นะฮะ แต่เป็นพวกเราโอ้โหคำนี้ฮะ2 คิวครับผม พวกเราก็สู้ครับพวกเรายังเป็น ปลาตัวน้อยอยู่เนาะ เป็นผู้ประกอบการรายย่อยรายย่อมครับ ก็ต้องอดทนต่อไปครับผม ทอยดินนี่ ได้เปรียบครับปุงกีอย่างนี้ฮะ ปุงกีอย่างนี้ทอยดินได้เปรียบมากๆครับ เขี่ยเพื่อที่จะ ให้มันทำงานง่ายครับ แต่การเคลียร์ดินนี้ถ้าได้ปุกกี้อย่างนี้ได้ รถอย่างนี้เคลียร์มันเร็วมากครับเนาะ clearing เรียก clearing พื้นที่เนาะ สบายมากๆครับ นี่ฮะทางด้านนู้นครับ น่าจะเป็น135นะฮะทางนู้นนะ ขุดเจาะใส่ดำครับ ไม่ต้องใช้คันใหญ่ครับรถวิ่ง 4-5 คันก็ไม่ทันครับผมเพราะว่าระยะทางมันไกลเนาะ นี่ฮะวิ่งเสร็จก็ต้องจอดรอรถครับแต่พวกเราทำโคกหนองนานี่ รถนี่ไม่ได้หยุดครับทำงานตลอดเวลาครับผมต่างกันครับ กับการขุดดินใส่ดำครับเนาะ นี่บางทีเขาไปขุดข้างในกว่าจะเทได้กว่าจะออกมาได้ครับแต่พวกเราเนี่ยขุดตลอดเวลา ใช้เราทำเองคนเดียว คันเดียว โยนตรงไหนเก็บตรงนั้นครับอยากจะโยนง่ายก็เก็บง่ายครับนี่ฮะโยนผิดที่ก็เก็บลำบากครับ ดูเสียงกระหึ่มแล้วผมเนาะ กับเจ้า xcmg XE 215C ของเราครับ โอ้โห เหลือๆเลยครับผม ทลายกองดินตรงนี้ครับราบเป็นหน้ากลองครับ ร้อนดีจริงๆครับแต่พวกเราก็ อดทนครับ เพื่อที่จะได้ คลิปการทำงานครับหรือว่า ให้เห็นผลงานของพวกเรา กับพวกเราทำงานอยู่ตรงไหนกี่วันยังไงเนาะ ระยะเวลาการทำงานหนึ่งแปลงนี่ใช้เวลากี่วันเนาะ มันมีขั้นตอนการทำงาน อะไรมั่งครับกับการขุดโคกหนองนา บางคนเห็นแต่เสร็จแล้วครับ ไม่รู้ว่าขั้นตอนการดำเนินการเป็นประมาณไหนยังไงถึงไหนเนาะ ก็อยากให้มาชมกันว่าวิธีการทำงานของพวกเราเป็นยังไง ขั้นตอนการ ปฏิบัติงานเป็นยังไงครับ โอ้โห เราเยอะดินออกให้เยอะที่สุดครับ เพื่อนๆที่ชอบดูรถครับได้เห็นการทำงานรถครับ ไอ้นั่นแหละพี่ไอ้นั่นแหละ ด้วย อ่ะขอบคุณ บายบายขอบคุณบัง นี่ฮะ กับข้าวM100 สปอนเซอร์โอ้โหสุดยอดครับ แปลงนี้น่ารักครับผม ท่าน ดูแลพวกเราอย่างดีฮะ เรื่องของอาหารการกินครับ นี่ฮะเรียกว่า คนที่มีน้ำใจเนาะ มีน้ำใจอย่างมากมายครับกับการดูแล แค่เรื่องอาหารการกินไม่เยอะครับผม ขุดแปลง ราคาเป็นแสน ซื้อกับข้าวหมดไปพอ 2,000 นะครับ 1,000 ฮะ ไม่พอได้หมดเยอะฮะ สบายสบายครับทีมงานพวกเรา ดินนุ่มสบายครับ ไปข้าวก่อนปะ <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับกับเหลียวบุรีรัมย์ครับวันนี้สวัสดีครับ